หอม
เรากินอะไรอ่ะ
แซลมอน
แซลมอน เปล่า ไม่ได้เล่นนะ
มีเพียงคำว่ารักสองเรานั้นเข้าใจ เธอรักตลอดไป รู้
พอไหม
แค่เธอกับฉัน
เราต้องเล่นด้วย
จริง
นะแล้วเราก็ลองร้องตอนเนี้ยถ้าหนูยังอยากเต้นไปว่ายน้ำซะจงคืนนี้เลย วิ่งเลยพรุ่งนี้ เขาก็ร้องลูกทุ่งเนี่ยต้องนับถืออ่ะไม่มีทาง นี่อร่อย
ร้านต้องเป็นดำๆด้วย ร้านดำๆ
ร้านเราสกปรกสกปรกอ่ะ
มาขลังมาก
น้ำมันติดอะไรเงี้ย
ถ้าแบบร้านสะอาดไม่ค่อยอร่อย
ไม่ได้ feel ไข่ดาวก็คนละแบบนะ
อันนี้เหมือนดาวน้ำปะ
เออ
ไข่ดาว ยางมา
ยางมะตูม
ยางมาตอยพูดแล้วแหละ
มันจะหนืดหนืด
ไว้มาแล้ว
อยากต่อไข่มือเดียวเป็น
มันเป็นทำไม่เป็น
ง่ายๆตอกปุ๊บบิดออก
โอเค
ไม่ต้องไปงมเอาเปลือกมา
เคยลองไหม แตกคำมึง โป๊ะแบะ
เขาทำไมทำไม่ได้อะ เครื่องเสียง
โอ้โห วันแรกที่มาชั่งอ่ะ59อะไรอย่างนี้62อ่ะ
หกแล้วครับพี่
อันนี้หลังไวเลส
วันเลท3 ขีด
ไหนครับ โหดนตรี ยังมันช้ามาก เงินเฟ้อเงินพอเลย
ภาวนาใจเจ็บต้องเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรง
บอสที่แสดงเพลงนี้ผมว่าสูงอะไร ตั้งเพิ่มคีย์
เพิ่มคือเหรอ
ครึ่งหนึ่ง เพิ่มครึ่งหนึ่ง
ก็สูงแล้วนะ
มันสูงมากผมร้องไม่ถึงอยู่แล้ว
โน้ตยันโน้ตยันอยู่เรื่อยๆโดนยันขึ้นยันขึ้น
ดันดันดัน เสียงก็เสียงพอดี
เราไม่ค่อยได้เล่นเพลงครามมาเลย
อืม
กับความรัก
อืม เอาจัดไปจัดไป
ต้อง ไปจัดแล้ว
ต้องจัดแล้ว
เดี๋ยวไม่มีโอกาส
ลามบอสซ่า
ใส่เต็มมั่ง บอสซ่าทุกวัน
ยังไม่ได้สกาพี่ ยังไงสกาตีไงไม่รู้
เสียงตั้มเหรอ โอ้โห เสียงโคตรสูงอะ
เสียงสุดยอดด้วยตั้ม
ทำไมคนออกจากบ้านแต่ละคนก็ร้องดีๆ
มัน ไปดูพี่ตั้มแบบเวลาไปดูในผับอะไรเงี้ยเวลาไปเที่ยวโอ้ยร้องอย่างมัน ร้องแบบมันมากพี่ตั้ม entertain เจ๋ง
ทิชชู่หมด เพลงนี้โซโล่ไม่ยากใช่ไหม ดื้อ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 
ใช่
แล้วยากผิดยากมั้ย
ไปโซโล่ยาพิษดีกว่า
ยากผิดยากมั้ย สำหรับเฟรมนะ
ก็ มันเร็วเฉยแต่มันไม่ได้สำเนียงอะไรผมว่า
อันนี้มันเอาเร็ว
แต่ว่าเล่นช้าๆมันยากกว่ามันต้องคุมต้อง
ความสำเนียง
สมาธิ ต้องมีสมาธิเยอะกว่าผมว่า ยากคนละแบบแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้เราเข้าไป